ทุกคนครับ ผมพลาดแล้วครับ เอาเลยครับ ก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Dragon Nest สอง Revolution กันอีกเช่นเคย ซึ่งใน part นี้ครับ ผมจะมาพูดในส่วนของวิธีการเก็บเลเวลแบบ speed level ยังไงวันแรกให้ขึ้นเลเวล ยี่สิบแปด ซึ่งบอกเลยว่าผมพลาดมากๆในเรื่องนี้นะครับ ถ้าเพิ่งมารู้วิธีการเก็บเลเวลก็ต่อเมื่อถึงวันที่สอง ที่ผมไม่สามารถไปเลเวลต่อได้ เพราะ stamina ที่เรามีในปัจจุบันเหลืออยู่ศูนย์ทับศูนย์ และผมก็ติดอยู่ที่เลเวล ยี่สิบหก ถึงบอกเลยว่าต่อให้ผมทำ quest นู่นนี่นั่น น่าจะสุดที่เลเวล ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ในวันนี้ แต่จริงๆ เราควรที่จะเลเวล ยี่สิบเก้า หรือ ยี่สิบแปด ตั้งแต่วันแรก แล้วหลังจากนั้นครับ เราจะจบที่ประมาณ สามสิบ จนถึง สามสิบห้า ซึ่งมันมีวิธีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะมาไขข้อข้องใจให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้แบบว่าใครที่พลาดก็สามารถใช้วิธีนี้ในการแก้ไข หรือว่าใครที่ยังไม่รู้ในการเล่นวันแรกคุณก็สามารถเวลแซงพวกเราไปได้ แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนชื่นชอบนะฮะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านได้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากไปด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงขั้นตอนการเก็บเลเวลก่อนนะครับว่า เอ้ยทำไมเราจึงสามารถเก็บเลเวล ยี่สิบแปด ในวันแรกได้นะครับ อันดับแรกครับ การเก็บเลเวลที่เราสามารถเก็บได้หลักๆเลยก็คือการที่เราเดิน quest หลักของเรานะครับ เมื่อเพื่อนเดิน quest หลักไปเรื่อยๆครับ มันจะมีจุดที่ตันของ quest หลัก มันจะมีบอกว่า เออ คุณจะสามารถเปิด quest หลักได้ก็ต่อเมื่อคุณปลดเลเวล ยี่สิบเจ็ด ก่อน ซึ่งในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี จาก quest หลักครับ มันไม่ได้มีเยอะมากครับ ก็อย่างน้อยบาง quest ก็ สี่พัน ห้าพัน หกพัน ไปเรื่อยๆ อย่างน้อย quest หลักก็จะทำให้เราเกือบอัพเลเวลไปได้ในระดับหนึ่ง แต่ส่วนสำคัญครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลเวลหรือว่าการอัพเลเวลนั่นคือ stamina stamina ในที่นี้ครับ ก็เปรียบเสมือน อี เอ็กซ์ พี ของเราแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย stamina แต่ละวันก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งทางตัวเกมได้ confirm มาแล้วว่าคุณสามารถได้รับ เอ็กซ์ พี สามพันเปอร์เซ็นต์ ด้วยวิธีการนี้ ซึ่งจะได้บอกมาว่าเนี่ยคุณมีวิธี ห้า ทางนะครับ ที่คุณจะสามารถได้รับเลเวลนะครับ การลงดันนะฮะ การลง Abyss นะครับ ลง Nest นะครับ แล้วก็การฟาร์มใน map ก็ตามครับที่ผมตีอยู่ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ต่อให้ stamina ของเพื่อนๆเหลือศูนย์แล้ว เพื่อนๆก็สามารถได้รับ อี เอ็กซ์ พี จากการตีมอนตัวละ สาม เอ็กซ์ พี ไปได้ แต่ถ้ามี stamina ครับ คุณจะได้รับอยู่ที่ สามพันเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ เก้าสิบ เอ็กซ์ พี นั่นเอง ซึ่งมันเยอะมากๆครับ แต่ตอนนี้ผมหมดแล้วอ่ะ ผมจะทำยังไงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการกันนะครับ เมื่อเราเก็บเลเวลไปจนตันครับ สิ่งที่คุณสามารถได้รับ อี พี ก่อนไปนะครับ นั่นก็คือตรงจุดนี้นะฮะ การลง dungeon พวกนี้ครับ มันจะมีการปลดให้ตามเลเวลขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเลเวลที่เพื่อนๆไปพบเจอนะครับ ต้องบอกอย่างว่าทุกดาวที่เพื่อนได้รับนะครับ นอกจากของรางวัลแล้วจะมี อี พี ไปด้วยนะครับ อันนี้คือ หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งสองหมื่นหก หนึ่งสาม ไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือ อี เอ็กซ์ พี ที่เราจะสามารถได้รับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่ สามขีดหนึ่ง แล้วมันจะมีบอกครับว่าผู้เล่นหนึ่งคนก็คือ dungeon เดี่ยวนะครับ เลเวลขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ผม ยี่สิบหก นะฮะ อันนี้ ยี่สิบสอง ผมสามารถลงได้ แล้วผมจะได้ อี พี อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้ ยี่สิบสอง นะครับ หกหมื่น ยี่สิบสาม หกหมื่นห้าพัน แล้วก็ ยี่สิบห้า หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ จนถึงกระทั่ง ยี่สิบหก ที่ หกหมื่นเก้าพัน และ ยี่สิบแปด อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ซึ่งถ้าผมลงนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่ผมต้องการของเลเวล ยี่สิบหก นะครับ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ก็จะสามารถให้ผมไปถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ด แล้วผมก็สามารถทำ quest เลเวล ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ลงดันนั้นต่อ แต่ก็จะตันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กึ่งๆ ยี่สิบแปด ในวันที่สอง ซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการฟาร์มกันก่อนนะครับ เมื่อเราเคลียร์ quest หลักกับ quest ตรงนี้เรียบร้อยแล้วตามระดับไปเรียบร้อย อย่าลืมเก็บดาวให้ครบเพื่อเอาตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วย จากนั้นต่อมาครับ คุณก็จะเหลือ stamina ที่ไว้ทำต่อในแต่ละวัน ในส่วนนี้ครับ เพื่อนๆสามารถ หมุนดู stamina แบบเก็บได้นะครับ เราสามารถไปลงในการเคลียร์ dungeon ถามว่าทำไมถึงลงต้องการเคลียร์ dungeon เพราะอย่างน้อยครับ การลง dungeon มันใช้เวลาการลงนานก็จริงครับ แต่สิ่งที่เราจะได้รับตอบแทนกลับมานั่นคือ อี เอ็กซ์ พี ที่มากกว่ากับของอื่นๆที่เราต้องได้ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆครับ ที่เป็นระดับสูงขึ้น เพื่อนๆจะสามารถได้รับจาก dungeon นอกจากนี้ครับ ต่อให้ stamina หมดหรือว่ารอบการลง dungeon ของเพื่อนๆหมดนะครับ เวลาเพื่อนๆลงก็ยังคงได้รับของรางวัลอยู่ดีนะครับ แค่ปริมาณ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับเนี่ย ก็จะถูก drop ลงไปเฉยๆนะครับ ในส่วนนี้เนาะ ก็อย่าลืมที่จะลงเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ นอกจาก dungeon แล้วก็ยังมีการปล่อย bot นะครับ ซึ่งเป็นการ bot ที่ มีในตัวเกมนะครับ ที่เป็น auto อันเดียวที่ตัวเกมให้เรามานะครับ ในส่วนของการลงเดี่ยวนะ จากนั้นก็เลือกไปที่ Monster Codex นะครับ กดเข้าไป จากนั้นก็เลือก monster ที่เราจะไปตี ต้องบอกนี้ว่าระดับเลเวลของ monster แต่ละตัวเนี่ยจะให้ปริมาณ อี เอ็กซ์ พี ที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็สามารถเลือกตีได้ อันนี้คือส่วนที่เราสามารถได้รับเลเวลแล้วก็ไปทำการ bot ได้เนี่ย ผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตัวละครก็ตีไป อ่ะผมเปิดตัวนี้ อี เอ็กซ์ พี ข้างบนก็จะขึ้นต่อเรื่อยๆไหมกำลังต่อสู้ อันนี้คือ auto เดียวที่ตัวเกมให้มานะครับ และนอกจากนี้ครับ เมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ คุณสามารถได้รับเลเวลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะอย่าลืมว่าเมื่อเราถึง สิบแปด ใช่ไหม คุณรับเล quest ไปปุ๊บคุณก็จะไป สิบเก้า แล้วคุณต้องการเลเวล ยี่สิบเอ็ด เพื่อจะไปต่อขั้นต่อขั้นสอง ขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ นะครับ ก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยวน loop ไปเรื่อยๆครับ ลงตรงนี้บ้าง stamina หมดก็มาลงตรงนี้นะครับ stamina เหลือก็ไปลงอย่างอื่น ก็คือสามารถวน loop แล้วก็บริหาร stamina ได้ อันนี้มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆสามารถบริหาร stamina ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะทำให้คุณไปเลเวลได้ไกลมากขึ้น และนอกจากนี้ครับ stamina เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะ ในกรณีที่แบบผ่านวันต่อไปนะครับ หรือว่าเลเวลเราสูง ถ้าเราจบวันไหนด้วยปริมาณด้วยเลเวลที่สูงขึ้น stamina ที่จะสตาร์ทในวันต่อไปก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน เช่นผมจบวันนี้ด้วยเลเวล ยี่สิบ นะครับ แล้ว stamina ผมไม่หมดนะครับ หรือว่าเกือบหมดนะ มันก็สวิตช์มาในวันต่อไป ปริมาณ เอ็กซ์ พี ที่เราหรือว่า stamina ที่เราจะได้รับก็จะน้อยลงนะครับ เมื่อเทียบกับคนที่จบวันเนี่ยด้วยที่เลเวลที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ขึ้นไป การเริ่มของ stamina ในรอบต่อไปก็จะมากขึ้น ในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างที่เราจะสามารถเห็นได้ชัดเลยว่าทำไมระดับ top top level เขาจึงไปได้ไกลนะครับ ปกติมันต้อง ตันที่เลเวลสามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ถ้าเติมจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด แต่ถ้าไม่เติมก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก โดยประมาณนะครับ หรือว่าเติมไปแหละอยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบหก ได้ถ้าบริหารเนาะ หรือว่าใครจะใช้วิธีการ auto หรือว่าฟาร์มอย่างเงี้ย แต่มันไม่ค่อยคุ้มเพราะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ค่อนข้างน้อยนั่นเอง และอย่างต่อมาครับที่จะทำให้เราได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือการซื้อบัตรรายเดือน ในส่วนนี้ครับก็จะเสริมให้สำหรับใครที่มองหาแพ็คน่าสนใจนะฮะ บัตรรายเดือนเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆครับ เพราะนอกจากที่คุณจะได้รับปริมาณ stamina ที่เพิ่มขึ้นแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่รวมกับ stamina ที่เก็บไว้นะครับ คุณยังได้รับโอกาสในการเปิดหีบใน dungeon เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้ง เวลาการทำของคุณก็จะเร็วมากขึ้น แล้วก็จะได้รับเพชรผูกต่อวันวันละหนึ่งร้อย แล้วก็เหรียญนะครับวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งในส่วนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆครับ ที่จะทำให้คุณเก็บเลเวลได้เร็วขึ้นเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นแพ็คที่ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะ ถ้าอยากถูกกว่าการเติมเองนะครับ ก็แนะนำว่าเติมผ่านร้าน Over Top Up ได้นะครับ ถ้าเติมเองอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญหรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเติมผ่านร้าน Over Top Up ถูกกว่านี้นะครับ เช็คก่อนใช่ไหม โอเค หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทตามนั้นนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับผมนี่คือการเคลียร์ quest รายวันนะครับ แล้วก็ quest บางช่วงเวลา ซึ่งภารกิจบางภารกิจครับ มันจะให้ อี เอ็กซ์ พี กับเรา เช่นนะครับ ตอบคำถามนั่นเอง การตอบคำถามจะเป็นส่วนที่ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะมากๆ ซึ่งในส่วนนี้ครับ ผมแนะนำว่าพยายามตอบให้ถูก ถ้าตอบถูกคุณจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะฮะ อันนี้คือจะทำให้คุณเลเวลเกือบ up ได้เลย คือบางคำถามมัน เก้าพัน หมื่นสอง หมื่นสี่ อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันเยอะมากๆนะ ในส่วนนี้เป็นอะไรที่สำคัญมาก พยายามตอบคำถามให้ถูกด้วยนะครับ คำถามรอบแรกมันจะเป็นวนมาเดิมๆครับ มันจะวนไปวนมา เป็นคำถามเดิมๆแน่นอน ไม่ได้เป็นคำถามอะไรหรอก แค่เอาคำถามมา rerun กันเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยโถงนักวิชาการนะครับ ก็จะมีภารกิจที่เราทำได้ เอ็กซ์ พี นู่นนี่นั่น ตอบคำถาม สิบ ข้อ อันนี้ตอบคำถามได้รับมา แล้วก็อันนี้คือในหอนะครับ ก็จะได้รับเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่เราสามารถทำได้นะครับ สองภารกิจนี้นะฮะที่เป็น อี เอ็กซ์ พี นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถได้รับเลเวลไปนั่นก็คือทำ quest หลักไปก่อน ตันให้ไปลง dungeon เดี่ยวนะครับ พอลง dungeon เดี่ยวตันไปต่อไม่ได้ แล้วก็กลับมาทำ quest หลักนะครับ สลับไปอย่าไปลง dungeon เดี่ยวจนหมดนะครับ พยายามลง dungeon เดี่ยวจบแล้วก็มาทำ quest หลัก เพราะว่า quest หลักมันจะให้ อี พี ที่แยกกัน โดยที่มันไม่ได้อิงกับ stamina หรือว่าไม่ได้ตัดกับ stamina ของเรานะครับ แล้วก็พอตันปุ๊บคุณค่อยไปลง dungeon เดี่ยวต่อ ถ้ามันสามารถปลดได้ลงได้นะครับ ก็ลงต่อไปจนเรา level up จากนั้นเอาตัวเราครับเดิน quest หลักต่อ พอตันแล้วก็สลับไปอย่างนี้สวิตช์ไปเรื่อยๆครับ ถ้า quest เดี่ยวหมดนะครับ หรือว่าลง quest เดี่ยวไม่ได้ quest หลักตัน ก็ให้ไปลง Abyss ที่เราสามารถได้รับอุปกรณ์ อย่าเพิ่งไปเผา stamina ก่อนนะครับนะฮะอย่าเพิ่งไปเผาก่อนนะไว้เผาแค่ตอนที่เราจะต้องการเลเวลต่อไปหรือว่าไปขั้นต่อไปนั่นเองและอย่างสุดท้ายก็คือการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นตอบคำถามหรือไม่ก็ไต่หอนะครับก็จะได้ อี พี เช่นเดียวกันในส่วนนี้ก็จะทำให้เราได้อัพประมาณหนึ่งเวลเลยเอาง่ายๆนะครับก็จบลงไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการ speed level ในวันแรกให้จบที่เลเวลยี่สิบแปดที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับก็เลยเอามาแชร์เพื่อนๆนะครับแล้วตอนนี้ผมกำลังเวลตัวรองขึ้นมาอีกหนึ่งตัวซึ่งบอกเลยว่าถ้าตัวรองตัวนั้นสุ่มได้สัตว์เลี้ยงระดับ ที อาร์ เอส เมื่อไหร่ ไว้เจอกันใน พี วี พี แน่นอนนะครับสวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ